มาเด้อพี่น้องมากินข้าวงายด้วยกันนี่โอ้โหปลากระสุบแบบสดๆนะครับตัวนี้กำลังร้อนๆเลย ดิ้นสดมากเลยครับเพราะก็ดำน้ำมาได้ปุ๊บก็เอาทอดปั๊บเลยนะก็มีกับข้าวหลายอย่างนะครับก่อนจะดำน้ำวันนี้แล้วก็มีแหนมปลาส้มด้วยนะปลาส้มนี่ก็ทำมาจากปลากระสุบที่เราหาได้นะครับก็ประมาณสี่ห่อร้อยนะทำเองกินเองด้วยนะครับตรงนี้นี่ดูดูคุณภาพจะจัดเลยนะครับนี่ใส่กระเทียมเยอะๆนี่ยิ่งดีนะครับยิ่งหอมตรงนี้แล้วก็โยนใส่ในกระทะร้อนๆลงไปบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอ้โหอบอุ่นอยู่นะครับประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเนาะแต่ถ้าลงไปในน้ำนี่โคตรเย็นเลยนะครับ <laughs> ก็นี่ครับไม่อดไม่อยากแน่นอนนะครับกินกับข้าวบนเรือเลยใครอยากจะมาก็มากับผมได้ครับนี่ตอนนี้ก็ทอดแหนมใกล้เสร็จแล้วครับนี่ ประมาณนี้กำลังพอดีเนาะนี่ครับแหนมปลากระสุบที่เราทำเองนะครับสุดยอดเลยครับไม่มีอดอยากแน่นอนใครอยากมาก็มาได้นะนี่สนุกนะครับเที่ยวอ่างเก็บน้ำกินก็ทำข้าวกินกันบนเรือเลยนะครับ เพราะเราใช้ชีวิตอยู่กันทั้งวันนะตรงนี้ นี่สภาพอาหารโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวมองหาน้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็ผมก็จะลงแล้วก็ให้น้องไปหาปลากระสุบมาหนึ่งตัวนะแล้วก็นี่ครับทำกับข้าว อืมเรียกน้องเฮ้ยกินข้าวปะ
วันนี้นะครับ
นี่
มากินแหนมกันนะครับ
มาดูน้องครับ
แหนมปลาส้ม
อร่อยแน่นอนครับปลากระสุบที่เราหาเองปลากระสุบเป็นปลาที่รสชาติที่จะอร่อยอยู่แล้วเนาะ
อืม
พอมาทำปลาส้มนี่โอ้โหยิ่งสุดยอดเลย
ว้าว
แจ๋ว
สุดยอดครับ รสชาติเด็ดนี่นะครับปลาของเรา